Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ เจ็ดถ้อยคำจากกางเขน วันที่สอง วันนี้ ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบสาม ผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตรึงไว้จึงพูดหมิ่นประมาทพระองค์ว่า เจ้าเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ จงช่วยตัวเองกับเราทั้งสองให้รอดเถิด แต่อีกคนหนึ่งห้ามปรามเขาว่า เจ้าไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือ พระเจ้าก็ถูกลงโทษเหมือนกัน และเราทั้งสองก็สมควรกับโทษนั้นจริง เพราะเราได้รับผลสมกับการกระทำ แต่ท่านผู้นี้ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แล้วคนนั้นจึงทูลว่า พระเยซู ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในแผ่นดินของพระองค์ พระเยซูทรงตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม พระสัญญาแห่งความรอดไม่ได้มีไว้เพื่ออนาคตเท่านั้น แต่ยังมีสำหรับวันนี้ของเราด้วยเช่นกัน ในวันที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ มีนักโทษสองคนอยู่ถูกตรึงร่วมกับพระเยซูทั้งทางซ้ายและขวา พวกเขาแต่ละคนมีมุมมองเกี่ยวกับพระเยซูที่อาจสอดคล้องกับเราทุกคนไม่มากก็น้อย คนแรกท้าทายให้พระองค์แสดงปาฏิหาริย์ว่า เจ้าเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ จงช่วยตัวเองกับเราทั้งสองให้รอดเถิด ราวกับเป็นการเยาะเย้ยต่อเนื่องจากการทรมานที่พระเยซูทรงได้รับก่อนหน้าคำเย้ยหยันท้าทายนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพระเยซู แม้กระทั่งก่อนที่พระองค์จะทรงเริ่มต้นพันธกิจ ซาตานก็ได้ถามคำถามที่คล้ายกันนี้ว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง บางครั้งเราก็ถูกล่อลวงให้ถามพระเยซูด้วยคำถามเดียวกันว่า ถ้าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า ก็จงทำสิ่งนี้เพื่อเราสิ แม้พระองค์จะเคยตอบสนองต่อซาตานด้วยพระคัมภีร์ แต่สำหรับนักโทษคนแรก พระองค์กลับทรงเลือกที่จะนิ่งเงียบ พระเยซูไม่เห็นความจำเป็นใดที่จะต้องปกป้องอัตลักษณ์ของพระองค์เองในสถานการณ์นี้ ในทางกลับกัน ผู้ร้ายคนที่สองบนกางเขนนั้น ไม่ต้องการให้พระเยซูแสดงหมายสำคัญใด เขาเพียงต้องการให้พระเยซูทรงระลึกถึงถึงเขา ดังนั้น พระเยซูจึงตรัสกับนักโทษคนที่สองว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม คำตอบสุดท้ายของพระเยซูต่อทุกคำขอของเรา คือแผ่นดินสวรรค์ แต่กระนั้น พระองค์ก็ทรงเตือนเราว่า สวรรค์ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ แต่เป็นบุคคล และพระเยซูทรงเป็นบุคคลนั้น เมื่อทรงตรัสว่า ท่านจะอยู่กับเรา นั่นก็หมายความว่า สวรรค์คือที่ที่พระเยซูทรงอยู่ ข้อเสนอแห่งแผ่นดินสวรรค์ คือตัวของพระองค์เอง พระองค์จะทรงทำให้สวรรค์เข้ามาในชีวิตเราได้ หากเราเต็มใจอนุญาตให้พระองค์ทรงสร้างบ้านของพระองค์ในหัวใจของเรา พระเยซูจะทรงช่วยให้เราเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อโลกอย่างมีความหวังได้ ลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมื่อพวกฟาริสีทูลถามพระองค์ว่า แผ่นดินของพระเจ้าจะมาถึงเมื่อไหร่ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า แผ่นดินของพระเจ้าจะไม่มาด้วยสิ่งที่จะสังเกตได้ และเขาจะไม่พูดกันว่า มาดูนี่ หรือไปดูนู่น เพราะนี่แน่ แผ่นดินของพระเจ้านั้นอยู่ท่ามกลางพวกท่าน ผู้ร้ายคนที่สองมองเห็นพระเยซูว่า ทรงเป็นจอมกษัตริย์ได้อย่างน่าประหลาดใจ แม้ว่าพระเยซูจะผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงก็ตาม เขาทูลขอสิ่งที่สำคัญที่สุดจากพระเยซูคือ ขอให้พระองค์ทรงระลึกถึงเขา เราทุกคนรู้สึกมีกำลังใจทุกครั้งที่ได้รู้ว่า มีคนที่ยิ่งใหญ่จดจำเราได้ไม่ใช่หรือ ช่างเป็นสิทธิพิเศษที่เราได้เห็นพระเยซูในตอนนี้ในฤทธานุภาพทั้งสิ้นของพระองค์ และได้รู้ว่าพระองค์ทรงระลึกถึงเราอยู่เสมอ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบห้าข้อสิบสอง พระยาเวห์ทรงระลึกถึงเราทั้งหลาย พระองค์จะทรงอวยพร จะทรงอวยพรวงวานอิสราเอล จะทรงอวยพรวงวานอาโรน วันนี้ให้เราจดจำสองสิ่งต่อไปนี้ด้วยกัน ประการแรก สวรรค์ไม่ใช่เพียงสถานที่ที่เราจะไปเมื่อจากโลกนี้ แต่เรายังสามารถมีประสบการณ์ในแผ่นดินสวรรค์ได้ ที่นี่ บนแผ่นดินโลก เพราะวันนี้เรามีพระเยซูอยู่ในหัวใจของเรา และประการที่สอง พระเยซูทรงได้รับพระสิริและความสง่างามของพระองค์กลับมาอีกครั้ง และวันนี้ พระองค์ทรงระลึกถึงเราแต่ละคนตามชื่อของเรา สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ เราสัมผัสและรับรู้พระเยซูผู้ทรงอยู่กับเราในวันนี้หรือไม่ อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราละเลยที่จะรับรู้ถึงพระองค์ในตอนนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์เหนือบรรดากษัตริย์ทั้งปวง เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงอยู่กับเราและทรงระลึกถึงเราเสมอ ขอทรงช่วยเราให้ดำเนินชีวิตในทุกวันด้วยหัวใจที่ตระหนักและรับรู้ถึงการทรงสถิต ขอทรงประทานสันติสุขและความหวังในชีวิตเพื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยและทรงรับฟังเราตลอดเวลา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน